สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมา test ปรีโมรุ่นรากหญ้านะครับผมเป็นเวอร์ชันอัปเดตเสียงแนว mid low นะครับ เดี๋ยวลูกค้าลองใส่หูฟังนะครับผมเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้แรงสะใจแน่นอนนะครับ ความถี่แฟลตนะ เปิดเป็นสัญญาณ full range นะครับ สัญญาณ full range นะครับผม7 band ตรงนี้นะ ไม่ได้ตัดไม่ได้ cut ความถี่ใดๆทิ้งนะครับ นี่คือเสียงที่โมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เน้นแนว mid low หนาๆคมๆนะครับ ตัวนี้นะ นะครับผมปรีโมมาแล้วนะครับ มันจะไวนะครับผมเห็นผลทุกความถี่นะครับ แล้วก็มีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับ sub เป็น sub แยกนะ ปรับนุ่มปรับแข็งได้เลยนะครับทำความถี่ให้หมดแล้วนะครับผมลูกค้าเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวฟังกันต่อสักนิดหนึ่งนะครับ
What you think of
ดูชุด sub สักนิดหนึ่งนะครับ
That's why I did succeed sooner than maybe other musicians that maybe.
นะครับ ผมพอดีผมไม่มีแบตเตอรี่นะ มันเปิดอัดแรงไม่ได้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็ลูกค้าท่านไหนอยากได้ปลีแนว mid low นะครับผมแนวหนาๆคมๆกลางแหลมพุ่งๆแบบนี้นะครับ เห็นผลชัดเจนทุกความถี่แบบนี้นะครับ ผมเป็นงานโมแท้ๆจากทางร้าน JKT พังซ่อมให้ฟรีตลอดใช้งานตามโลโก้เลยนะครับนะ เบอร์โทรติดต่อก็ 0849644001 นะครับ 0849644001 ได้เลยนะครับนะโอเค ก็วันนี้จากลากันเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมาครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ